วันนี้มาคุยกันเรื่องของการตีหัวที่หน้าเส้นครับผม เรื่องดราม่าที่เจอกันบ่อยๆ สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งรอบนะฮะกับ Cycling Hub Thailand ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็ Podcast ของเรา ใครที่ติดตามกันเอาไว้ชื่นชอบก็กดไลค์นะฮะ ใครที่อยากจะได้รับชมคลิปแล้วก็รับฟังตอนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามกด Follow กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้นะฮะ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เวลาเราอัพคลิปและ EP ใหม่ๆ จะได้มาพบกันฮะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องวันนี้เลย ใครที่เคยเจอเรื่องตีหัวหน้าเส้น ใครที่เคยตีหัวหน้าเส้นเขาลองคอมเมนต์มาคุยกันฮะว่าคุณคิดอย่างไรกับคำว่าตีหัวหน้าเส้นครับผม การตีหัวหน้าเส้นฮะเป็นศัพท์ของวงการปั่นจักรยานที่พูดถึงพฤติกรรมที่เรียกว่าไปจนถึงจุดสปรินต์หรือไปจนถึงเส้นชัยแล้วคนที่หมกมาตลอดทางอยู่ดีๆก็กระชากปั้งขึ้นมาแล้วเข้าเส้นชัยคว้าไปกินอย่างเงียบๆเลยส่วนคนที่ลากเหนื่อยแทบตายมาตลอดทางได้แค่มองตาปริบๆเหมือนเอาไม้หน้าสามมาฟาดกันเข้าไปที่ท้ายทอยกันหน้าเส้นนิดเดียวนั่นแหละฮะคือที่มาของคำศัพท์นี้ฮะแต่ว่าเพราะอะไรครับผมในการแข่งขันจักรยานโดยทั่วๆไปมันถึงมักจะกลายเป็นแบบนี้เสมอก็คือคนที่สปรินต์ชนะไปเป็นคนที่ไม่ได้ลาก สิ่งที่จะนำมาเล่าในรอบนี้ก็คือกีฬาจักรยานฮะเป็นกีฬาที่ส่วนใหญ่แล้ว เล่นเป็นทีมครับผมอันนี้ไม่นับในงานแข่งทั่วๆไปที่ไปกันคนเดียวไปกัน2คนนะฮะแต่จริงๆแล้วนะแม้แต่งานที่ไปกันโดดๆเดี่ยวๆสุดท้ายเขาก็ไปจับมือแล้วก็รวมตัวกันเป็นทีมเฉพาะกิจขึ้นมาไปเล่นกันนั่นเองไปเล่นเป็นเกมสุดท้ายเกมกีฬาจักรยานมันคือเกมที่ต้องแก้ไขกันด้วยการใช้ทีมเวิร์คครับผมดังนั้นเมื่อพูดถึงทีมเวิร์กแล้วแต่ละคนในทีมก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันใช่ไหมฮะนักฟุตบอลครับผมมีทั้งผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางกองหน้ามีปีกมีข้างมีเยอะแยะเต็มไปหมดกีฬาจักรยานก็เช่นกันครับผมนักกีฬาที่มีความสามารถในการสปรินต์หน้าเส้นในการจบและคว้ารางวัลไปได้ถูกเรียกว่าสปรินเตอร์สปรินเตอร์เหล่านี้จะมีความสามารถโดดเด่นในการระเบิดพลังระยะสั้นๆครับผม เขาอาจจะสามารถสร้างพลังได้ถึง 1,600 หรือ 2,000 วัตต์เลยทีเดียวนะฮะในการระเบิดแต่เขาจะสามารถระเบิดได้ในเวลาที่สั้นเท่านั้นการจะขี่จักรยานและแข่งไปให้ถึงเส้นชัยจำเป็นจะต้องใช้นักปั่นคนอื่นๆฮะทำหน้าที่ในการลากแล้วก็พาทีมไปตลอดทางไม่ว่าจะเป็นการทำเกมหนีหรือจะเป็นการลากไล่เพื่อเชื่อมปิดระยะต้องการใช้คนในทีมทั้งสิ้นฮะและแต่ละทีมก็จะมีคนมาในจำนวนที่เท่าๆกันแล้วแต่รายการแล้วแต่ระดับฮะบางรายการอาจจะมา3บางรายการระบุ4บางรายการระบุ6บางรายการระบุ9ขึ้นอยู่กับรายการนั้นๆและแต่ละคนของแต่ละทีมก็จะทำงานมาอย่างเต็มที่เพื่อจะพาเพื่อนตัวเองไปสปรินต์เพื่อเก็บผลงานมาให้ได้ ดังนั้นฟังมาถึงตรงนี้คงจะพอนึกภาพกันออกแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้ว sprinter ที่ออกมา sprint หน้าเส้นหน้าที่ของเขาในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น70กิโล120กิโล180หรือ250กิโลก็ตามนะฮะ หน้าที่เขามีอยู่แค่ไม่กี่วินาทีที่หน้าเส้นชัยเท่านั้นเองครับผมนั่นคืองานของเขาก่อนหน้านั้นเขาจะต้องวางทุกอย่างเอาไว้กับเพื่อนร่วมทีมที่จะเป็นผู้สร้างสรรค์งานให้เขาให้สำเร็จให้ได้ฮะดังนั้นก่อนจะไปถึงจุดที่จะไปตีหัวกันหน้าเส้นเนี่ยบอกได้เลยครับว่ามันคือเกมที่ลูกผู้ชายวัดกันด้วยทีมเวิร์กและหัวใจกันมาก่อนหน้านั้นแล้วอย่านึกภาพเพียงแค่ว่าเพราะอะไรเขาอยู่ข้างหลังแล้วเขาถึง sprint มาการที่เราจะวางตัว sprint ของเราเอาไว้ในตำแหน่งที่สามารถ sprint ได้นะฮะมันต้องใช้ทีมเวิร์กแล้วก็ใช้ความสามารถของสมาชิกในทีมในการพาขึ้นไปและทุกๆทีมก็จะทำแบบนี้เหมือนกันผมยกตัวอย่างเช่นหัวหอกทีมชาติไทยทีมหญิงของเราครับผมจุฑาทิพย์มณีพันธ์ก็จะมีน้องไก่ฮะเป็นคนที่อยู่ช่วยจะมีจันเพ็งนนทศิลป์ครับผมคนที่ช่วยลากมาตลอดทางฮะ ทั้งสองคนถือว่าได้ทำงานและได้ใช้สปิริตของนักกีฬาทั้งหมดในการสร้างสรรค์ผลงานให้บรีสสามารถเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไข่แดงเพื่อการออก sprint ได้ซึ่งบรีสจะระเบิดพลังในช่วงสุดท้ายนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่เรื่องดราม่าพวกนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในการ sprint อย่างเดียวถูกไหมฮะบางครั้งกลุ่มหนีหรือกลุ่มที่ปั่นมาด้วยกัน5คน6คนคนที่เอาชนะไปก็จะเป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการตีหัวหน้าเส้นหรือไม่เรื่องนี้ครับผมมันเป็นเรื่องบางๆระหว่างเรื่องของแท็กติกและก็สปิริตถ้าสังเกตโดยรวมนะครับนักปั่นในระดับโลกเลยนะฮะในกีฬาเพื่อความเป็นเลิศในระดับนานาชาติโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่อยากจะ sprint กันเพื่อจะเก็บแต้มหรือว่า sprint กันที่หน้าเส้นเก็บ stage ไปนะครับก็จะ ช่วยกันทำงานวนช่วยกันลากผลัดขึ้นนำในทีมกันมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเรียกว่ายิ่งคุณช่วยกันมาแฟร์เท่าไหร่ก็จะเป็นเล่นเกมที่ sprint กันแฟร์ๆหน้าเส้นมากขึ้นเท่านั้นนี่คือสีสันนี่คือเสน่ห์ของกีฬาจักรยาน แต่ก็มีบ่อยครั้งฮะที่เป็นเรื่องของแท็กติกแล้วก็ acting นิดหน่อยเขาเรียกว่า ปั่นโซน2ทำหน้าโซน4นั่นเองครับผมคืออะไรฮะคือ ก็ จะหมดแรงแล้วใส่หัวไม่ไหวไม่ขึ้นไม่ช่วยนะฮะแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วไปหน้าเส้นก็จะสามารถระเบิดพลัง sprint ได้ซึ่งจะทำแบบนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเกมการแข่งขันก่อนหน้านั้นที่มาด้วยกันเพราะว่านักกีฬาจักรยานโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมัครเล่นหรือระดับโปรนะฮะพวกเขารู้จักกันหมดครับผมการที่พวกเขารู้จักกันหมดใครที่ทำตัวไม่มีสปิริตเขาเรียกว่าหมกมาตลอดส่ายหัวตลอดแล้วไปยกหน้าเส้นตลอดเจอหน้ากันบ่อยๆทำแบบนี้บ่อยๆเพื่อนก็ไม่เอานะฮะเพื่อนนี่ไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมนะครับเพื่อนร่วมวงการนักปั่นนี่แหละเขาก็ไม่เอาด้วยนั่นเองดังนั้นเรื่องของสปิริตถึงแม้ว่าแท็กติกจะเป็นสิ่งที่เอามาใช้ในการแข่งขันในการชิงชัยในการเอาชัยชนะมาได้แต่มันใช้ได้ไม่ตลอดฮะสิ่งที่ยั่งยืนมากกว่าและสิ่งที่สวยงามมากกว่าของกีฬาจักรยานก็คือเรื่องของสปิริตนั่นเอง ใครที่ติดตามดูการแข่งขันมาโดยตลอดเอาจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยหรือ Tour of Thailand ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นสปิริตของนักกีฬาที่ ไป sprint แย่งกันที่หน้าเส้นอาจจะมีการหมกอาจจะมีการไปตีหัวกันบ้างแต่มันก็เกิดมาจากจังหวะในก่อนหน้านั้นฮะที่เป็นการสร้างสรรค์เกมของทีมเป็นการสร้างสรรค์จังหวะเพื่อจะเปิดกลุ่มหนีมาหรือว่าสถานการณ์ของเกมมันอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่มีความจำเป็นต้องช่วยกลุ่มในการลากก็ได้เพราะว่าข้างหลังอีกกลุ่มก็เพื่อนเขากำลังลากกลุ่มไล่เข้ามาเขาก็จะไปช่วยลากทำไมล่ะถูกไหมฮะดังนั้นความซับซ้อนตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้นักปั่นหลายๆคนดูการแข่งขันแล้วก็งงๆว่าทำไมนักปั่นระดับโปรเขาทำกันแบบนี้เวลาฉันไปขี่บ้างฉันก็ตีหัวเขาหน้าเส้นสิครับต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าทำบ่อยๆเนี่ยเพื่อนไม่รักไม่รู้นะฮะ อ่ะก็เป็นหนึ่งเกร็ดนะฮะกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับกีฬาจักรยานที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงๆได้ใครออกไปปั่นแล้วก็ไปเจอตีหัวหน้าเส้นไปเจอสถานการณ์แบบไหนก็ลองดูฮะว่าถ้าเกิดมันปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยมันผ่านไปครับช่างหัวมันบางทีขี่กันมาเนี่ย5คนนะฮะแล้วก็ไป sprint กันที่หน้าเส้นแต่ว่าเป็นการ sprint แย่งอันดับที่98กับ97เนี่ยซึ่งก็ ไม่รู้จะ sprint แย่งกันไป ทำไมนะ ถือว่าเป็นการสนุกสนุกแล้วกันฮะจะได้รูปสวยๆกันเวลาตอนที่เข้าเส้นเป็นท่าตอน sprint นั่นแหละครับผมก็ฝากเกร็ดพวกนี้กันเอาไว้แล้วกันก็ลองมาคุยแล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันดูฮะว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอ่ะวันนี้ก็ ปิดฉากกันไปแค่นี้ดีกว่าร่ำลากันไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับคลิปเกร็ดความรู้เรื่องราวต่างๆอัปเดตอุปกรณ์ของวงการจักรยาน เพื่อให้ทุกคนได้ขี่จักรยานอย่างสนุกและก็ปลอดภัยฮะ Cycling Hub Thailand สวัสดีครับ